สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าจู่ๆวันหนึ่งร่างกายของคุณหมดเรี่ยวแรงจนเคลื่อนไหวไม่ได้ จากที่เคยเป็นปกติก็ต้องใช้รถเข็นแบบคนพิการ คุณจะรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้อย่างไรคะ วันนี้คุณฟ้าอรุณรุ่งมีประสบการณ์จากแขกรับเชิญ ที่เคยผ่านวิกฤตสุขภาพอันเลวร้ายเช่นนี้มาแล้ว แต่วันนี้เธอผ่านพ้นมาได้ราวปาฏิหาริย์ค่ะ อะไรคือตัวช่วยสำคัญ ไปติดตามในอโรคาวาไรตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสมศรี
สวัสดีค่ะ
โอ้ยังสาวยังสวยอยู่เลยเนาะนะคะ ปกติแล้วเนี่ย คุณสมศรีก็คือมีชื่อเล่นว่าพี่หลิน
ค่ะถูกต้อง
นะคะแล้วก็คนแถวนี้รู้จักกันในนามพี่หลินค่ะนะคะเป็นเจ้าของอู่นะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหลังนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะนะคะ พี่หลินจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาทางด้านสุขภาพ เรียกได้ว่าโอ้โหเล่นงานสนักทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่หลินมีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
เป็นกล้ามเนื้ออักเสบ
กล้ามเนื้ออักเสบ
เป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง
เรียกได้เหมือนแพ้ภูมิตัวเองหรือเปล่าคะ
ใช่ ถูกต้อง <chuckles>
อื มคือโรคในกลุ่มเดียวกับโรคพุ่มพวงเนอะ
จ้ะ
ถ้าหากว่าเราจะยังพอคุ้นๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
คือของ ของพี่เนี่ย
จ้ะ
จะ จะไม่มีแรง
ค่ะ
ทั้งหมดเลย ทั้งตัวอ่อนแรง กล้ามเนื้อทุกส่วนน่ะจะอ่อนแรง
คือเราไม่มีแรงที่จะทำอะไรเดินได้ไหม
ใช่ถูกต้องตอนแรก ๆ เดินได้
ค่ะ
เพราะอาการมันหนัก ๆ ขึ้นมันก็จะ จะ จะค่อย ๆ ถอยหลังอะ เหมือนกับเนี่ยไป
ค่ะ
ต่อไปก็เดินไม่ได้
ค่ะ
<chuckles>
แล้วอย่างนี้เรารักษาตัวดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ ก็กินยาตามหมอให้ หมอสั่ง
ค่ะ
อ่า ทีนี้ก็มีอาหารอะไรเราก็กินหมดที่เขาบอกแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
นะ เราก็กินไป อันไหนดีเราก็
ค่ะ
เขาว่าดีก็กิน กิน
ค่ะ
มันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เรามีอาการตัวบวมด้วยไหมคะ
มีค่ะ หน้าบวม
ค่ะ
ฝ้าขึ้น
เป็นฝ้าด้วย
สิวขึ้น
สิวขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่หลินท้อไหมคะ
ท้อค่ะ ท้อมาก
อืม
แล้วเราก็ไม่มีกำลังใจทำอะไร
ค่ะ
ก็คือแบบ ก็เหมือนกับอยู่ไปวัน ๆ เนาะ
อืม ไม่อยากจะแต่งตัวไม่อยาก
ไม่
แป้งนี่เคยผัดบ้างไหม
ไม่เคยเลย <chuckles>
ไม่ผัดแป้งเลย
ค่ะ กลัวแพ้ด้วย
คือ โอ้
ใช่ไหม
เนาะ
เราเป็นโรคเราก็ต้องระวัง บางทีกินอาหารก็ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ แล้วที่พี่หลินสุขภาพร่างกายดีขึ้นได้ขนาดนี้นี่เนื่องจากอะไรคะ
อ๋อ พอดีพี่มาเจอเพื่อน
ค่ะ
แนะนำ ว่าให้เราทานน้ำเห็ดดู ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าน้ำเห็ดคืออะไรเนาะ ก็เลยบอกไม่เอา
จ้ะ
ไม่ชอบ เพราะว่าเรากลัว เพราะเราเป็นโรคนี้เราต้องระวังใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะลองก็ลอง ก็เลยลองไปขวดหนึ่งก่อน
เออ ค่ะ
ยังไม่กล้า กินแล้ว
ขวดหนึ่งแล้วเป็นยังไงคะ
ติดใจ
ติดใจ คือขวดขวดแรกเรารู้สึกดีขึ้นเลยเหรอคะ
แบบว่ามัน ใช่ ถูกต้อง
ดีขึ้นยังไงเอ่ย
ก็คือเราคล่องตัวขึ้น
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
อาการที่เราไม่มีแรงอะนะ
ใช่คล่องตัวขึ้น
ค่ะ
คือถือว่าเยอะ เยอะมาก ก็ดีคือธรรมดาแหละของดี พอขวดแรกมันต้องมีขวดต่อไปอยู่แล้ว
<laughs> ธรรมดาของดีเนาะ
ไม่กล้าหยุดใช่ไหม เราก็ไม่กล้า
ค่ะ
หยุดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็กินมาตอนนี้พี่กินห้าขวด
ค่ะ ห้าขวดแล้ว
แล้วค่ะ จากระยะเวลาสองเดือน
แล้ว ค่ะ แล้วสุขภาพร่างกายเราดีขึ้นเป็นลำดับไหมคะ
ดี ค่ะ ดีขึ้น
คือตอนนี้เริ่มเดินได้แล้ว
ใช
กลับ่มาใช้ชีวิตเริ่ม เริ่มแทบจะเรียกว่าแทบจะปกติ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง <chuckles> ค่ะ
โอ้โห นะคะ มีความสุขมากขึ้น
มีความสุข
วันนี้ทางรายการนะคะ มีของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับพี่หลินด้วยนะคะ กับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่หลินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีพละกำลังกล้ามเนื้อแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การกลับมามีสุขภาพดี ผ่านพ้นจากความเลวร้าย เพราะโรคภัยไข้เจ็บ เหมือนการได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะ และนี่ค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัส ส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดี
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ